ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาพบกัน มืดหน่อยก็คือ ต้องรีบ มาทำคลิปนะครับ เพราะว่าจะได้บอก กับผู้ติดตามในช่องนะครับ ก็คือเมื่อวานที่ทำคลิปไปว่าไอ้ตัวข้างหลังอะตั้งแต่เป็นช่วงล้อช่วงเครื่องแล้วก็ท่อครับที่มันโยกนะครับ ผมก็ได้ไปถามที่ศูนย์มาแล้วนะครับ เมื่อเย็นตอนเลิกงานนะครับ ก็วันนี้จะมา อธิบายแล้วก็ บอกถึงคำตอบแล้วก็สาเหตุนะครับ ให้กับเพื่อนๆฟังนะครับ ก็หลักๆนะครับ อันนี้ผมใช้กล้องแล้วมันกลางคืนมันมองไม่ชัดนะ เพื่อนๆก็ ดูเอาหน่อยนะครับ ไอ้ช่วงตัวยึด ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยนะครับ เพื่อนๆเห็นตัวนี้ไหม ตัวนี้นะ มันคือแท่นเครื่อง ยึดกับโครงรถนะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ ตัวอันนี้มันเป็นตัวสวิงอาร์มนะครับ มันจะมีอีกตัวหนึ่งคือหูยึดแท่นเครื่อง มันเข้าไปไม่ได้ เนี่ยนะครับ ตัวนี้นะครับ คือมันจะยึด ยึดอ่ายึดโครงรถนะครับ โครงรถกับไอตัว ตัวนี้ตัวนี้ทั้งหมดเลย ชุดนี้เลยก็คือตัวเครื่องนี้ด้วยนะครับ ตัวแข้ง นี่นะครับ ตัวแข้งนะครับ เสียงอาจจะเบาหน่อยนะ เพราะว่าผมไม่ได้ต่อไมค์นะ อันนี้เป็นไมค์จากโทรศัพท์เลยนะครับ คือตัวนี้เลย มันจะมีน็อตยึดอยู่นะครับ แล้ว ไอใช้ไปใช้ไปอ่ะ มันมีโอกาสที่จะหลวมนะครับ คือ เท่าที่มีคนมาคอมเมนต์ตอบนะครับ ในคลิปที่แล้วนะครับ คือบอกก่อนว่าผมชอบมากเลยที่ เวลา พวกเราอ่ะมีมีปัญหาหรือว่ามีประสบการณ์หรือมีความรู้ อะไรนะครับ หรือว่าคือเคยรู้มานะครับ แล้วมาบอก บอกเล่ากันนะครับ มันโอเคมากเลย มันได้หาวิธีแก้ไขได้รวดเร็วนะครับ ก็มีคนมาคอมเมนต์ว่ามันไม่ใช่แค่รุ่นเราที่เป็นนะครับ พวก X-Max นะครับ พวก Forza สามร้อย สามห้าสิบ ก็เป็นหมดนะครับ เขาพวกนั้นเขาจะเปลี่ยนไปเป็นใส่บูทยูริเทนนะครับ มันจะ มันจะกระชับแล้วก็แน่นแล้วก็สึกยากกว่านะครับ คือไอ้ตัวเนี้ยมันต้องบอกก่อนว่าช่างเขาบอกมาแล้วว่า ช่างที่ศูนย์นะเขาบอกว่ามันไม่ได้เป็นกันทุกคัน มันจะเป็นบางคัน ก็คือ ไอ้ตัวบูทที่ทำมาจากโรงงานอ่ะ มันจะเป็นล็อตของมัน ไอ้บูทล็อตนั้นอ่ะอาจจะมีปัญหานะครับ ก็คือ ใครที่ไปถอย ถอยแล้วโดนไอ้บูทล็อตนั้นมา ก็อาจจะมีปัญหานะครับ ก็คือปัญหาที่เกิดก็คือมันโยกได้นี่แหละ แต่ ถามว่ามันเกิด เขาเรียกว่า มันมีมีมีผลกับการขับขี่ไหมก็ ถ้ามันโยกไม่มากอ่ะช่างเขาบอกว่ามันไม่มีผลนะครับผมก็เลยถามต่อไปว่าแล้ว ไอ้ตรงเนี้ยจุดเนี้ยสาเหตุเนี้ยมันเคลมหรือมันอะไรได้ไหมนะครับ ช่างเขาแนะนำมาว่าถ้าเป็นรถใหม่นะครับ รถที่แบบว่า เอ่อคือรถใหม่อ่ะไม่เกิน สองพัน โลอ่ะ เขาบอกว่าเข้าไปที่ที่ศูนย์แล้วจริงๆเขาจะต้องเคลมให้เพราะว่า สองพัน โลเนี่ยมันไม่ควรที่จะสึกนะครับแต่ถ้าเป็นรถที่ใช้งานเยอะแล้วนะครับ ใช้งานมามากใช้งานนานแล้วอย่างของผมเนี่ยหมื่นกว่าโล อาจจะต้องเสียเงินนะครับ หรือไม่ก็อาจจะต้องเสียค่าบริการแต่เคลมอะไรฟรีหรือยังไงก็แล้วแต่ว่าเขาต้องไปคุยกับกับเขาเรียกว่าอะไรอะ เจ้าของร้านอะ คนที่ที่รับเคลมอะนะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้เคลมไม่ได้อะไรนะแต่ว่าก็ทำเรื่องไปแล้ว ก็เดี๋ยวจะดูว่าจะตามเรื่องต่อไปว่าจะ ต้องทำยังไงเพราะไปทำอ่ะมันใช้เวลาพอสมควรนะมันไม่ใช่ว่า อ่าครึ่งชั่วโมงเสร็จหรือชั่วโมงเดียวเสร็จนะเพราะมันต้องรื้อหลายอย่างนะครับเท่าที่เท่าที่ถามช่างนะ ก็ใครที่มีปัญหาก็ลองไปที่ร้านที่ตัวเองถอยมานะครับ ถ้าเป็นร้านเล็กๆอ่ะ บางร้านเขาก็อาจจะทำไม่ได้นะอย่างเช่นเป็นแบบร้านที่แบบถอยอย่างเดียวอ่ะ เอาไว้ขายรถอย่างเดียวไม่ได้มี service ไม่ได้มีอะไรมากเขาอาจจะมีแค่ถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายอะไรแค่นั้นอ่ะอย่างอื่นเขาซ่อมไม่ได้อ่ะอันนั้นก็ต้อง ต้องทำใจนะก็อาจจะต้องไปเข้าศูนย์ที่มันใหญ่หน่อยมองหาศูนย์ใกล้ๆบ้านที่มันใหญ่ที่เป็นของ Honda นะครับแล้วก็อย่าลืมพก เล่มเอ้ยไม่ใช่สิพกไอ้สมุดรับประกันนะครับไปด้วยนะครับแล้วก็ลองไปติดต่อ ใครที่ยังใช้รถไม่ถึง สามพัน โลเขาก็เปลี่ยนให้ฟรีนะครับ เพราะว่ามันเกิดจากความผิดพลาดนะครับส่วนใครที่ใช้รถมาเยอะแล้วอ่ะอาจจะเสียค่าอะไหล่ฟรีค่าบริการหรืออาจจะฟรีอะไหล่เสียค่าบริการแล้วแต่ต้องเพื่อนๆต้องไป ไปดูไปคุยกับศูนย์กันเอาเองนะครับว่าถอยร้านไหนศูนย์ไหนมานะครับ ก็ อยากจะบอกว่าโอเคครับ ไปเคลียร์มาเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะหาเวลาเข้าไปทำนะครับ แล้วก็สาเหตุที่มัน ที่มันเกิด การสึกหรอนะครับ ได้ง่ายก็คือ ถ้าเราใช้รถแล้วเราเจอผิวทางที่มันขรุขระนะครับหรือ ทางไม่ค่อยเรียบนะครับ อย่างเช่นไอไอไอเส้นบนถนนที่เป็นหลายๆเส้นขีดๆอ่ะถ้าเราแบบว่าเจออย่างนั้นอ่ะบ่อยๆอ่ะ ก็มีโอกาสที่จะทำให้มันสึกหรอได้นะครับไอตัวบูทแท่นเครื่องตัวเนี้ย นะครับที่ช่างเขาบอกมาก็ผมก็เจอบ่อยนะขี่ ขับกลับบ้านครับอะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะเจอไอ้พวกนี้แหละ รูดปืดรูดปืดเลยนะครับ ตอนที่โช้คแข็งๆก็ไม่ค่อยรูดเท่าไหร่ตอนเปลี่ยนโช้คมาแล้วก็รูดเลยเพราะมันนิ่มนะครับ ทีนี้พอจังหวะมันขยับ เยอะๆเข้าอ่ะ มันเหล็กสีกับเหล็กนะครับแล้วมันมียางนิดเดียวเงี้ยมันก็จะ เขาเรียกว่ามันก็จะหลวมนะครับ อาจจะหลวมอาจจะสึกได้ง่ายนะครับ อันนี้เป็น เป็นถ้ารถถ้ารถใหม่ๆแล้วเป็นเนี่ยก็คือมันมัน มันเป็นความผิดพลาดของโรงงาน Honda เขาเราสามารถเข้าไปเคลมได้เลยนะครับ ส่วน ส่วนรถที่ใช้มานานแล้วก็ต้องไปคุยเอานะครับ ลองเพื่อนๆลองเข้าไปคุยกับศูนย์เอาว่า เขากรณีเนี้ย เขาจะเคลมให้เราไหมหรืออะไรยังไงนะครับ ต้องลองติดต่อศูนย์ที่เราถอยมานะครับ ก็ ก็อยากจะบอกอีกเรื่องหนึ่งก็คืออย่างคลิปที่แล้วที่ลงไปแล้วก็มีผู้มีประสบการณ์ มีผู้รู้ขอบคุณผู้รู้ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาช่วยกันแชร์ข้อมูลนะครับ แล้วก็ ผมชอบมากเลยที่ทุกคนมีส่วนร่วมนะครับ ในคลิปแล้วก็มาแลกเปลี่ยนความรู้กันแบบนี้นะครับ อยากให้เป็นอย่างนี้ไปตลอดนะครับ ก็วันหน้าวันหลังถ้าผมเจอปัญหาหรือมีอะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะมาทำคลิปอีกนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็มีเรื่องมาบอกเท่านี้นะครับ ก็ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับตัวโยก ตัวมันโยกนะครับ ข้างหลังเนี่ย ก็ให้เข้าไปเคลมได้เลยนะครับ ไปติดต่อศูนย์ใกล้บ้านนะครับ อยากให้เน้นที่เป็นศูนย์ใหญ่นะ เพราะว่าร้านเล็กๆบางทีเขาเขาไม่ไม่ว่างมาทำให้ เพราะมันมันก็งานใหญ่พอสมควรนะครับ ยกเครื่องลงแล้วก็เปลี่ยน ไอ้บูทเป็นบูทยูริเทนหรืออาจจะเป็นบูทเดิม แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะเป็นอีกไหมนะครับ หรือใครที่มีงบเยอะหน่อยแล้วอยากจบจบ ก็แนะนำให้ไปร้านนะครับ ร้านที่เขามีประสบการณ์นะครับ ที่เขาเจอไอ้พวกของ Forza หรือ X-Max ที่มัน เป็นอาการนี้อาการเดียวกันนะครับ แล้วเขาสั่งเป็นบูทยูริเทนมานะครับ เขาก็จะเปลี่ยนให้แต่ว่าก็ต้องเสียเงินเองนะครับ แต่ว่ามันก็สบายใจกว่าที่เรา จะต้องไปหาร้านที่มัน เอ้ยไปหาศูนย์ที่เขาให้เขาทำให้เราแต่เขาทำไม่ได้หรือเขาไม่ทำอะไรแบบเนี้ยนะครับ ก็ยังไงฝากกดติดตามช่องนะครับ ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ มีอะไรพูดคุยก็คอมเมนต์กันใต้คลิปได้เหมือนเดิมครับ เราจะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์แลกเปลี่ยนความรู้ข้อมูลแล้วก็ เพื่อนำไปใช้ ในเป็นประโยชน์กับกับตัวเราอะแล้วก็รถของเรานะครับ วันนี้ ขอบคุณมากครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ